ສຸກສຳບາຍດີເດີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวผู้ไทยตัวน้อยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สาวผู้ไทยก็เอาภาพบรรยากาศที่ห้างบิ๊กซีลาว ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2024 ที่ผ่านมาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะคึกคักและคนเยอะแค่ไหน ซึ่งบอกได้เลยว่าสาวผู้ไทยมาเห็นปุ๊บก็โอ้โห ห้างแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนกัน เดินเต็มไปหมดเลย ไม่รู้ว่านี่คือบุญบิ๊กซีหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ เราก็มุ่งหน้าสู่โซนอาหารนะคะ ซึ่งโซนนี้ก็คนเยอะคนเต็มเลยค่ะ ก็จะมีอาหารหลากหลายแนวนะคะ อาหารก็จะมีทั้งของคาวของหวานเยอะแยะเต็มไปหมดให้เลือกนะคะ สำหรับโซนที่เห็นทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโซนที่ให้เด็กเล่นค่ะ บอกได้เลยว่ายั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเต็มไปหมดค่ะ เพราะว่าใครก็จะพาลูกหลานมาเล่นกันค่ะ คนเยอะมากๆ บอกเลยว่าวันนี้ห้างแตกจริงๆ ค่ะ ได้มาเห็นกับตาสักที เพราะว่าเห็นแต่เขารีวิว ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ค่ะ เนี่ยก็จะเป็นโซนด้านในนะคะ ที่เป็นโซนสำหรับอาหารค่ะ อาหารก็มีหลากหลายแนวมากๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเส้น อาหารจานเดี่ยวต่างๆ ค่ะ แล้วเนี่ยนะคะก็คือมาสคอตของบิ๊กซีลาวนั่นเองค่ะ น่ารักเลย แล้วอีกฝั่งนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยจะพาไปเลาะชมประเภทของใช้เครื่องอุปโภคนะคะ หรือสินค้าต่างๆ ค่ะ ว่าจะมีอะไรเยอะแค่ไหน แล้วราคาจะแพงอย่างที่เขาว่าจริงๆ หรือเปล่า วันนี้สาวผู้ไทยมาพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะคะ โซนเนี้ยก็จะเป็นโซนสำหรับพวกผลไม้ต่างๆ นะคะ และก็จะมีเป็นพวกปลา พวกอาหารทะเลต่างๆ ที่จะเป็นโซนถัดไปค่ะ ก็มีหลากหลายมากๆ เลยนะคะ บอกได้เลยว่ากว้างขวางจริงๆ ค่ะ เห็นแล้วก็โอ้โห หลายๆ คนก็มาช็อปเต็มที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวลาวหรือชาวต่างประเทศ ก็เห็นมากันเยอะแยะเลยนะคะ เห็นพี่น้องชาวไทยก็มาเหมือนกันค่ะ เห็นหลากหลายเลยค่ะ ก็ถือได้ว่ากว้างขวางมากๆ แล้วสินค้าก็หลากหลายมากๆ เลยนะคะ สาวผู้ไทเมื่อยเดินเลยค่ะ เดินไปเดินมาก็จะเป็นตะคริวแล้ว เนี่ยค่ะ ดูนะคะ บรรยากาศคนเยอะแยะ ไปเกือบไม่ได้เลยค่ะ แต่ละช่องไม่ว่างเลย ทุกคนก็มาจับจ่ายใช้สอยกันไปมากๆ ค่ะ ถัดมานะคะ โซนทางด้านนอกก็จะเป็นโซนที่ขายของเล่นค่ะ ขายของเล่นสำหรับเด็กๆ นะคะ เด็กๆ มาก็ถูกใจกันเลย แล้วเนี่ยก็คือภาพทางด้านนอกโดยรวมนะคะ แล้วสาวผู้ไทก็กำลังจะกลับค่ะ ตอนนี้เรากำลังลงบันไดเลื่อนนะคะ เตรียมจะกลับแล้ว เห็นไหมคะว่าบรรยากาศครึกครื้นคึกคักมากๆ ค่ะ แต่ละคนก็มายืนตากแอร์มาเดินเล่น แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ FC คนไหนอยากมาลองเดินเล่นที่นี่บ้างหรือเปล่าคะ บิ๊กซีลาวค่ะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นโซนทางด้านนอกนะคะ มุมด้านนอกก็จะมองเห็นว่ากว้างใหญ่ไพศาลจริงๆ เลยค่ะ ซึ่งบิ๊กซีลาวนะคะ ก็ตั้งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับไอเต็ก อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่ทุกคนกำลังเดินทางเข้าออกค่ะ บางคนก็มาเลาะเล่น บางคนก็มาดูหนังต่างๆ กิจวัตรประจำวันของชาวนครหลวงเวียงจันทน์ สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไป ถ้าใครมีความคิดเห็นว่าอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย